ปนานทำอะไรกิน
แกงหน่อไม้
แกงหนัว
สุกหรือยัง โอ้
โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
หนักตึกกึกล้วนนิ่มซิ่ง โอ้ เอาเอาโอ้ โอ้โห
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาดักตุ้มปลาไหลนะครับดักตุ้มปลาไหลทุกครั้งพาไปปักเบ็ดเนาะวันนี้ลองเปลี่ยนแนวหากินดูบ้างลุงเนตรเรียกว่าเสือนอนกินนะเนี่ยเสือนอนกิน <laughs> ดักเสร็จกลับไปบ้านพอเช้าๆค่อยมาเก็บเอาครั้งแรกเหมือนกันนะทีมเนตรออกมาหาดักตุ้มปลาไหลเนี่ย เอฟ ซี ก็อยากดูเนาะแนะนำมาเยอะเลยตุ้มลุงเนตรก็มีไม่เยอะครับมีห้าแกนเองห้าแกนหรือว่าห้าลูกนี่แหละก็เมืองเป็นห้องห้าแกน <laughs> ลุงเนตรใช้เหยื่อเขียดตะโมสับนะครับเหยื่อเขียดตะโมปลาไหลก็ชอบกินนะเขียดตะโมเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่ามาดักปลาไหลครั้งแรกเนี่ยจะหมานหรือเปล่าจะขึ้นมาจากเสือหรือขึ้นมาจากแมวจะพอได้ตัวไหมลองดูลองดูมันอยู่ที่หมายด้วยครับถ้าหมายไหนมีปลาไหลได้ตัวแน่นอนถ้าหมายไหนไม่มีปลาไหลนิ่มซิ่งอ่ะเมื่อวานลุงเนตรก็ไม่ได้ลงคลิปนะลุงเนตรไปปักเบ็ดค้างคืนหมายศาลพระภูมิคู่มาเสียงก็ไม่ค่อยมีจะเป็นหวัดลุงเนตรเลยพักวันหนึ่งครับลุงเนตรออกมาเนี่ยประวันก็เปียกปากก้องอีกแล้วนะต้มปากโจ๊ะโละโดยนั่งนอนก็มองเห็นอยู่ครับโน่นนะข้างหลังลุงเนตรอะมองเห็นอยู่ไปดักปลาไหล เดี๋ยวลุงเนตรเอาเหยื่อใส่ตุ้มก่อนนะครับเหยื่อใส่ตุ้มปลาไหล นี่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  ตุ้มลุงเนตรมีห้าแกนห้าลูก <laughs> ตุ้มใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเหยื่อใส่ในนี้ครับ เป็นเหยื่อเขียดตะโมสับใส่ไปในนี้ ใส่หลังละหน่อยพอแล้วครับ เขียดตะโมสับ ปักเบ็ดใช้เหยื่อเขียดตะโม <laughs> ดักตุ้มปลาไหลก็ใช้เหยื่อเขียดตะโม เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะหมานสักตัวหรือเปล่าครั้งแรกเลยนะเนี่ยถึงเนี่ยมาดักปลาไหลเนี่ย ตุ้มลุงเนตรก็มีไม่เยอะหรอก เอฟ ซี ก็อยากดูนะเอาเนี่ยจัดให้ มีห้าหลังเองโอ้แต่มีตัวไงก็พออยู่พอกินอยู่ครับ ตุ้มนี่นะมีตัวพออยู่พอกิน หาอยู่พอกินกันไปเนาะ <laughs> เอา ลุงเนตรจะดักตามทุ่งนาที่เขาไถนะครับ ไปเรียบร้อย เอา เล่นตรงนี้หลังนึงครับ โอ้ลุงกินน้ำสวยเลย เล่นตรงนี้หลังนึง ต้องคุยขี้ดินนะครับคุยขี้ดินเป็นมุงๆ เอาละ แล้วก็ปักลงไป <laughs> เดี๋ยวอะไรทับไปหน่อยนะครับต้องเอาขี้ดินทับไปหน่อยชมบรรยากาศไปด้วยนะดักปลาไหลก็มีบรรยากาศให้ชมครับ ตรงนี้ดักข้างคะนาครับ ดักข้างคะนาเลยเนาะ <laughs> ลูกนี้ก็ไม่มั่นใจนะมันจะได้ปลาหรือเปล่าปลาไหลเนี่ย ปักเบ็ดไม่เคยหมาน วันนี้ พาดักตุ้มครับเสือนอนกินเสือนอนกิน เสือนอนกิน เอาเขย่าหน่อยเขย่าให้ กินเหยื่อมันออก เนี่ยลูกเล็กหาอยู่หากินของเนี่ยแบบเนี้ยนะ เอฟ ซี ขอมาเนี่ยก็จัดให้อันไหนที่ทำได้เนี่ยก็ทำให้ดูนะครับ อันไหนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ทำให้ดูอะ <laughs> โอ้ย หากินลำบากหน่อยช่วงนี้หากินลำบากหน่อยหากินอะไรก็ไม่หมาน ปักเบ็ดก็ไม่หมาน ดักตุ้มปลาไหลเนี่ยจะหมานหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกัน ตุ้มห้าลูก โน่นโน่นโน่น ตะวันเปียงปากกอก <laughs> ส้มปากโจ๊ะโละ ดักครับดักดักชมบรรยากาศไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วย อืม ตุ้มลูกเน่ใบใหญ่หน่อยนะ ใบใหญ่หรือว่าแก่นใหญ่อะครับ <laughs> จะหมานแล้วไหมเนาะ เอาเอานี้เทินไปด้วย เหลืองซึ่งปึงยาวจัดลาดนะ ดอยนางนอนก็มองเห็นชัดมากกว่านี้ครับ ดอยนางนอนมองเห็นชัดมาก สวยเลยสวยเลย เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันเนาะ ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า <laughs> ทำไม่ได้ก็ ดิมซิ่งอะ มีสองอย่าง อ้าว อยู่นี่นะ เหลือหลังเดียวครับเหลือหลังเดียว ลุงเนตรดักหลังสุดท้ายดูเลยนะครับ เพราะมันมีห้าใบเองห้าลูก เอาเป็นหลังสุดท้ายดักข้างๆคะนาครับปลาไหลนี่มันชอบอยู่ข้างคะนานะ ลุงเนตรว่า ดักเสร็จเดี๋ยวไปที่รถเนาะพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บเอา มายามตุ้ม จะหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าอย่างลุงเนตรบอกอ่ะ พวกเนตรมาดักครั้งแรก ไม่ดักสักที จะหมานเหมือนปักเบ็ดไหมปักเบ็ดไม่หมานเท่าไหร่หรอก เอาอะไรพับไปหน่อยครับ กันมันล้ม ยากยากหมายไว้หมายไว้ เนาะ หมายไว้ นี่ ไม่ใช่พรุ่งนี้เช้ามาตุ้มหายแซบเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> เอาละเอาละไปครับไปที่รถดีกว่า เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกับลุงเนตรนะ ลุ้นเสือนอนกิน <laughs> จะได้สักตัวหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ได้ลุงเนตรจะลงคลิปนะครับเพราะว่าของมันอยู่ในรูเนาะเดี๋ยวเนตรจะกลับบ้านก่อนตอนนี้ตะวันก็ต่ำลงต่ำลงแล้วครับนู่นน่ะ ตะวันเปียกปากก๊อกส่งปากโจโลแต่รู้เนี่ยไม่ได้พุ่งแหนมาให้เจ้าที่นะวันนี้นะไม่เดี๋ยวมาเจ้าที่อดไปก่อนเนาะคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่เจ้าที่อ่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าได้ปลาไหลลุงเนตรแทบปนางทำกับข้าวให้ดูด้วยนะลุงเนตรบอกไว้ก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ไปกลับบ้าน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้าโอ้เรียกตื่นสายเลยนะตื่นสายเลยลุงเนตรจะพามาเก็บตุ้มเก็บตุ้มดักปลาไหลลุงเนตรดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับจะหมานหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันเนาะเช้านี้บรรยากาศโดยนอนมองเห็นชัดเจนเลยครับนู่นนะข้างหลังเนี่ยนะ มองเห็นชัดเจนเลยฝนไม่ตกไปยามตุ้มกันดีกว่าหมานไม่หมานเดี๋ยวลุ้นกัน ดูหลังแรกดูหลังแรก เอาหรือเปล่า นี่หลังแรก <laughs> ดักตุ้มดักตุ้ม เอาไหม ลุ้นดูสิ โอ้โอ้โอ้โห โอ้มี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 กี่ตัวเนี่ย โอ้มีอยู่ครับนั่น อืม เขาท่าอยู่เหรอ <laughs> เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่เออ มีตัวอยู่ครับ ตัวหรือสองตัวอย่าเขียนตัวโม เขาท่าอยู่ <laughs> ไม่แห้วไม่แห้วเดี๋ยวเนี่ยจะสรุปผลงานทีเดียวเลยเนาะไปลุ้นอีกลุ้นอีก หลังแรกหมาเลยครับ นี่นี่สองหลังนี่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 โน่นหลังนี่นี่หลังตะวันก็ขึ้นแล้วนะแต่มองก็เห็น ไม่ฝนบังอีกละ ลุ้นหลังที่สองสิ โอ้มีตัวมีตัว รู้อย่างนี้เนี่ยมันดักนานแล้ว <laughs> เอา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 หลังนี้เป็นยังไง หนักตึกกึกไหม โอ้ โอ้ มีมีหลังนี้มี หลังนี้ก็มีครับนี่นี่นี่โอ้ สองหลังแต่หลังนี้ติดตัวเดียวนี่นี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวมันค่อยใหญ่ ใส่ต้มเป็ด <laughs> พอได้ตำน้ำพี่อยู่ครับโอ้หมานอยู่หมานอยู่ <laughs> ตัวเดียวหลังนี้ตัวเดียว ตุ้มห้าหลัง พอได้ตัวเลยครับ ดูตุ้มมาสองหลังติดทั้งสองหลังอ่ะ หลังนี้เอาไหม ลุ้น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  ลุ้นดูสิ หนักตะกึกล้วนนิ่มซิ่ง โอ้ โอ้โห โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เด็กตัวเนี่ยมองไม่ชัดครับโอ้น่าจะสองสามตัวแล้วนะโอ้เขาท่าเลยครับเจ๋งเป้งเลยดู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 กันจัดจ้า คือมันจะเสืออยู่ครับหมานมันหมานนี่นี่ชมบรรยากาศไปด้วยนะ หมานอยู่ เลยสองหลังลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นอีกสองหลังสุดท้าย เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเสือนอนกินเสือนอนกิน ตรงนี้ดักไว้ข้างคะนาเนี่ยนะ โอ้ยังไม่ผ่านสักหลังเลยนะครับ ยังไม่ผ่านสักหลังเลย ยังตุ้มสามหลัง หลังนี้เอาไหม เอาเอาโอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่พลาดสักหลัง โอ้นี่ก็ ตัวสองตัวสามตัวหนูมั้ง แต่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่เอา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 หมดเนาะ เด็กเป้งอยู่ครับขึ้นมาจากเสือไปรุ่นหลังสุดท้าย โอ้โหสี่หลังนี่หมานเลย หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย เอาไหม จะหมานหรือเปล่า ที่แน่ๆหมานมาทุกหลังเลยนะ โอ้พออยู่พอกินเลยครับตุ้มห้าหลังเนี่ย สี่หลังแรกเนี่ยไม่พลาดสักหลัง หลังนี้เอาไหม หนักตึกกึกหรือเปล่า ลูกบอกต้องหยอง <laughs> รุ่น นิ่มซิ่งไหม โอ้หลังสุดท้ายนิ่มซิ่งเออ ตรงนี้ไม่มีปลาไหลมั้ง เนี่ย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  ลูกเนี่ยดักนาคนละแปลงนะ นี่นี่ที่หมาลูกเนี่ยดักแปลงนี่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  ข้ามน้ำเหมืองมาเนี่ยครับข้ามน้ำเหมืองมาเนี่ยคนละแปลง หลังนิ่มซิ่งหลังสุดท้ายดักแปลงนี้ <laughs> นิ่มซิ่งนิ่มซิ่งนิ่มซิ่งโอ้น้ำก็เยอะเลยครับ เนี่ยแปลงเนี้ย ไปไปไปสรุปงาน <laughs> เป็นไง ลุงเนตรพามาดักปลาไหลนานๆทีพอได้ตัวอยู่ครับแต่หลังสุดท้ายนิ่มซิ่งโอ้โหอย่าเขียดตะโมเขาท่าเหมือนกันเดี๋ยวนี้จะไปสรุปงานที่บ้านให้ดูดีกว่าเพราะว่าลุงเนตรไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยไปสรุปงานที่บ้านเนาะจะได้เห็นกันจะจะที่แน่ๆคือว่าจะเสืออยู่ครับไม่แห้วไม่แห้วเนี่ยหาอยู่ให้กินแบบนี้แบบนี้นะ เอฟ ซี ก็อยากดูแนะนำมานานมากแนะนำมาหลายคนเลยลุงเนตรก็จัดให้เนาะ ตุ้มห้าหลังตุ้มห้าหลัง สวยเหมือนกันนะตุ้มลุงเนตรอะ ใบใหญ่ใบใหญ่ <laughs> แต่ปลาไหลเนี่ยมันตัวเล็กครับตัวไม่ค่อยใหญ่เอ๊ะเดี๋ยวถ้าน้ำใสลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลดูนะมันก็น่าจะได้อยู่เนาะตอนนี้น้ำมันขุ่นอยู่ครับน้ำมันขุ่นมันมองไม่เห็นรูมันเพราะว่าเขากำลังเริ่มเทือกน้ำใหม่รั่วปั่นน้ำใหม่นั่นแหละลุงเนตรก็ดักปลาไหลที่เขาปั่นนานะที่ยังไม่ได้ปั่นนาไม่ได้เดี๋ยวถ้าชาวนาเขามาปั่นนาตอนกลางคืนหรือว่ามาตอนเช้ามืดเรายังไม่ตื่นเขาจะปั่นใส่ตุ้มเรามันจะแหลก <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวไปสรุปงานที่บ้านจะได้รู้ว่าได้กี่ตัวเนาะแล้วก็ลุงเนตรให้ปานางทำข้าวให้ดูด้วยนะนานแล้วไม่ได้เจอกับปานางเนาะแต่ปานางจะทำเมนูอะไรลุงเนตรก็ไม่รู้อะฝากติดตามรับชมด้วยนะครับไปกลับบ้านวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโคกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากนักตึกกึกเจ๋งเป้งขึ้นบ้านอย่างเสือครับขึ้นบ้านอย่างเสือของแต่เจียงไฮ้ <laughs>
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
นี่นี่นี่เนี่ยมาถึงบ้านแล้วใช้ปะนาง สรุปผลงานให้ดูนะเอาเทเทปะนางเท <laughs> พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้หลังนี้กี่ตัว
สาม
สามตัว เอา สามตัวมันมีหนิมซิ่งอยู่นะครับ หนิมซิ่งก็มี <laughs> ตุ่มห้าหลัง หลังนี้ได้กี่ตัว หนึ่งสองสาม
สาม
สามโอ้พอได้ครับพอได้แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับเนี่ยเนี่ยตัวไม่ค่อยใหญ่นี่เหรอตัวนี้เหรอ มีอยู่มั้ย โอ้มีอยู่มีอยู่ กี่ตัว
สามเหมือนกัน
ฮะ
สามเหมือนกัน
โอ้ มีหลังสามสามสามหมด หลังนี้เหรอ หมดหลังนี้เหรอ
อันนี้นิ่มซิ่ง
เป็นนิมซิ่งไหน
ฮะ
นี่ตัวอยู่เหรอ
เออ
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อันนี้นิมซิ่ง
นี่โบเป๊ะ
หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายไม่มี เอาละนี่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 โอ้พออยู่พอกินอยู่ครับพออยู่พอกินพอตำน้ำพริก กี่ตัวอะไรตัวอยู่นะเนาะ <laughs> เนี่ยถ่ายดูนะสรุปงานให้ดูแล้วเจอปะนางแล้วเนาะ
สิบตัวพอดี
สิบตัวเหรอถึงเหรอ
สิบ
สิบตัวสิบตัว เอาแล้วก็รู้จะให้ปะนางทำข้าวดูด้วยปะนางจะทำอะไรไม่รู้ เสือนอนกิน เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผนนี่ ปะนางทำอะไรกิน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อปลาไหลไม่ทำไง ปลาไหลไม่ทำนะครับปะนางว่าเอาหน่อไม้ไปด้วยแกงหน่อให้ดูกันแล้วกันนี่ดิ <laughs> เปลี่ยนแผน
หน่อสดสด
เอาแกงหน่อแกงหน่อโอ้ลูกเล่นกันดังใจให้ปะนางทำแกงปลาไหล เป็นว่าแกงหน่อเอ้าไม่เป็นไรอร่อยแล้วครับไปดักปลาไหล
แต่แกงหน่อไม้
ได้กินหน่อไม้ครับได้แกงหน่อไม้โอ้หน่อไม้หน่อใหญ่ช่วงนี้หน้าฝนเนาะเอาเปลี่ยนเมนูเปลี่ยนเมนู ให้ปะนางหั่นหน่อก่อนเป็นหน่ออะไรเนี่ยปะนาง
ไข่ต้ม
หน่อไผ่ตรง ไผ่ตรงมันห้องห้องหน่ออย่างหน่อบงไม่หรอ
ไผ่ต้มอะไร
เอาตรงกับตรง ตรงตรงตรงบงบงมันกินได้หมดนะครับนี่แกงเอาแกงใส่อะไร
ปลา
ปลาใส่ปลาหรือใส่ปาก <laughs> โอ้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเนาะ เอฟ ซี อยากดูเนี่ยก็จัดให้อ่ะกลับมาทีแรกก็ตั้งใจให้ปะนางทำเมนูปลาไหลอ่ะ แต่ปะนางบอกมีหน่อไม้แล้วไอ้นี่ ก็เลยเปลี่ยนแผนแกงหน่อไม้ ก็อร่อยอยู่ครับหน่อไม้สดนะหน่อไม้สดถ้าเป็นหน่อไม้ดองมันต้องแกงใส่ปลากดเนาะ คลิปหน้าไม่รู้จะไปไหนเลยเอาเอาปะนางมาซับกัน
ไม่สับ
หั่นเนาะเนาะ
อันแบบเนี้ย
อืมหน่อบางๆหน่อบางๆหั่นบางๆแล้วไปทำไงต้มต้มหรือว่าแกง
ต้ม ต้ม
เอาต้มก่อน
ต้มก่อน
ต้มก่อน ต้มเอาน้ำควางก่อน
อืม
สูตรปะนางเนี่ยต้มจะไม่เอาน้ำทิ้งนะครับ จะไม่เอาน้ำทิ้ง ตรงนี้ถ่ายดูแค่นี้นะเนาะเดี๋ยวรอปะนางแกง เอาละปะนางฝานหน่อเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ปะนาง
ต้มละ
ต้มครับต้มไว้ละมันช้าเนาะแกงหน่อเนี่ยมันต้องต้มแล้วก็จะให้ปะนางแนะนำเครื่องที่จะแกงหน่อด้วยแต่สูตรปะนางก็ไม่เหมือนใครนะโอ้ลืมอยากปะนางลืมว่าดีเอฟซีโอ้
สวัสดีค่ะ
ดีเอฟซีหน่อยแล้วมาดูกันว่าปะนางมีอะไรบ้างที่จะเอาแกงหน่อจะทำแบบไหน นานเลยนะครับไม่ได้เจอปะนางเนาะแต่เสียอย่างเดียวเนี่ยมาเปลี่ยนสูตรกระทันหันดักปลาไหลแต่กินแกงหน่อ <laughs> มามาดูดูดูเอาปะนางแนะนำสิเครื่องแกงหน่อมีอะไรบ้างง่ายๆ
ง่ายๆสูตรใครสูตรมันเนาะนี่ของป้านางจะมีพริกกระเทียมหอมแดง ชะอมชะพูเอ้ยชะอมชะพู นี่ปลาปลาซ่อน
ปลาที่ลุงเนตรไปปักเบ็ดมาครับ
ปากเบ็ดมา
นี่เนี่ย
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วยลุงเนตรกินไม่ได้เดี๋ยวหน้ามันจะลาย
กินแล้ว กินแล้วหน้าลายนะลุงเนี่ย
ให้ปะนางกินคนเดียว
<laughs>
<laughs> ไปดูขั้นตอนการทำกันครับแกงหน่อไม้สูตรปะนาง
เดี๋ยวป้านางจะตำพริกก่อนเนอะมามามาตำพริกก่อน
รอปะนางตำพริกนะครับ
พริกนรก
แล้วก็หน่อไม้เนี่ยก็ต้ม เกือบสุกแล้วครับต้มนานเลยนะเนี่ย
เกือบ เกือบได้ที่แล้ว
ไม่เอาน้ำทิ้งนะครับไม่เอาน้ำทิ้ง มันไม่ขม
สูตรป้านางไม่ทิ้ง
ขมหรอมันขมเนาะ
ไม่ขม
ไม่ขมไม่ขม ตามที่ก็โอ้โหลูกเนี่ยจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้กินเผ็ดไม่ค่อยได้ไปนั่งแต่พริกเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินไข่ต้มเอาไปไหนลูกเนี่ยนะไข่ต้มก็มี <laughs> ไข่ค้างทางปะนางอะไรมาไม่รู้ สูตรปะนางสูตรปะนางโอ้หาอยู่หากินกันไปเนาะ ครั้งแรกที่ลูกเนี่ยไปดักปลาไหลมาพอได้ตัวเลยนะครับพอได้ตัวเลยแต่มันยังตัวไม่ใหญ่เนาะปลาไหลมัน กำลังได้ออกหากินเพราะว่าน้ำกำลังนอง เดี๋ยวก็คลิปหน้าเขากันใหม่จะไปทางไหนตอนนี้เราปะนางกับพริกถึงเสร็จก่อนนะ เจอกับนางคุยกับนางไปก่อน
สูตรป้านางจะไม่ใส่ใบยะนางจะไม่ใส่ข้าวเบื่อเนาะสูตรใครสูตรมัน ป้านางชอบแบบนี้ก็ทำแบบเนี้ยเนาะ มีพริกมีกระเทียมมีหอมแดงแค่นี้แหละ
ตำละเอียดเลยป่ะ
แล้ว
อ๋อ ไม่ต้องตำละเอียดสูตรใครสูตรมัน
อร่อยถูกปาก
อืมสูตรใครสูตรมันนะครับ
นี่ได้แล้ว
กับข้าวเนี่ยเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเริ่มแกงกันเลย
อู้
โอ้ใช้ได้ละ
หวานแล้วหวานแล้ว
หน่อที่ต้มไว้นะเอาแกงเลยเหรอ
ใส่พริกเลย
เอาแกงเลยแกงเลย สูตรปนางครับ <laughs> วันนี้กินของวิตามินสูง <laughs> แกงหน่อแกงหน่อสดแกงหน่อสด
เอถึงแซ่บ
อืมมีนี่หมดนะครับวิตามิน
ขาดไม่ได้น้ำล้างครก
ใส่ลงไป
นี่
อร่อยไหมอร่อยใส่ลงไป
อร่อยแน่ๆ
ปรุงรสยังปรุงรสหน่อยบอ
เอาปรุงรสหน่อย
ปรุงรสหน่อยขาดไม่ได้ครับเหมือนเดิมผงลำผงอร่อยนั่นแหละผงลำนำผงลำนำเอาละใส่แค่นี้พอตามด้วยผงอร่อยเอาพอ
อย่างละหน่อยอย่างละหน่อย
<laughs> ลุงได้ว่าปะนังแอบปรุงรสตอนที่ต้มหนอเนี่ยเนี่ยเห็นใส่ผงลำกับผงอร่อยนิดเดียวเอง <laughs> สงสัย
เคล็ดลับเคล็ดลับ
สงสัยเอาใส่ไว้ก่อนแล้ว
นี่ปลาลงไปเลย
ลงไปเลยเนี่ยครับสูตรใครสูตรมันนะสูตรใครสูตรมัน
ใส่ปลาแล้วไม่ต้องคน
ทีนี้ก็ รอปลาสุกเหรอ
รอปลาสุก
รอปลาสุกหน่อย
ปิดไว้ก่อน
เปิดดูสิ
สุกหรือยังโอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ ปลานี่สุกเร็วครับ คนเยอะปลาจะเละ <laughs> น่ากินไหมครับแกงหน่อสูตรปะนาง
ชะอมชะพูลงเลย
ใส่ลงไปเลยผักแคนั่นแหละ ใบชะพูใส่ลงไป ทางเหนือมันห่วงผักแค โอ้ใส่ไปแล้วก็หอมฉุย
ลืมลืมลืม
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ต้องใส่ครับน้ำปลาร้าเนี่ย นี่ใส่ให้มันนัว อืม
เรียบร้อย
ตักใส่ชามตักใส่ชามไปกินข้าวแล้วหิว ข้าวเช้านะครับเนี่ยข้าวเช้า <laughs> กี่โมงแล้วไม่รู้ <laughs> วันนี้เจ้าที่อดอดไปก่อน เจ้าที่ยอกบ่อยแล้วเนาะ มาเอาชามมาตักใส่จะที่ข้าวหิวอ่ะ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้หรือว่าแกงเทพธิดาดอยนั่นแหละครับ <laughs> เทพธิดาดอย สูตรปนาง โอ้น่าอร่อยไหมครับน่าอร่อยไหม แกงเมืองเมืองเนาะแกงเมืองเมือง
ของโปรด
ของโปรดประโยชน์เยอะครับ
นี่ที่เด็ดที่เด็ด
อืมไข่เสียดายลูกนี่กินไม่ได้ กินมาไหลหน้าลายปนางบอกมาถูกกินอ่ะ <laughs> เอาละเยอะละเดี๋ยวไปตักใหม่
นี่
นี่แหละไปกินข้าวกินข้าวกินข้าว
ร้อย
มากินข้าวกินข้าวกินข้าว
มาเด้อมาเด้อ
นี่แกงหนอแกงหนอแกงหน่อไม้สดนี่ไข่ล้างลังไข่ห้างหัง วันนั้นวันไหนมาไม่รู้
ไข่ข้าว
ไข่ข้าวไข่ข้าวไข่ข้าว กินครับกินเนาะ อืมลูกเรียกหยอกไข่ก่อน แล้วก็น้ำจิ้มมาหน่อยเห็นไหม เห็นก่อน
หน่อยนึง
หาปลาไหลกินแกงหนอโอเค ลำอยู่ครับลำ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 เป็นกลัว ลำแน่นอน อืมโอ้หวานเนาะ นอนปะนางต้มหวานนะต้มนาน ยังไงไม่ได้เจอปะนางนานเนาะ <laughs> เจอกันละ นะ จ้อนปะนางหมายหั่นละ ตักเจอแต่ไข่ปลารู้เนี่ย ตักเจอแต่อะไร
แบ่งสมบัติ
อืมพุงมันพุงมันพุงปลารู้เนี่ยตักเจอแต่หนอ <laughs> ก็รู้หน่อยหมาแต่พอดีได้พุงปลาครับเนี่ยอ๋อพุงปลา ความขม มัน ไม่ค่อยอร่อยหรอกพุงปลามันขมแต่ไข่ปลาเนี่ยกินแล้วน่าลายไม่ได้ไปกิน อืม นั่น ว่าแล้วพุงปลามันขมไม่เชื่อ <laughs> โอ้ หลบ ดักปลาไหลพอได้กินนะครับพอได้กินพนักงานทำให้กินยังไม่รู้เลย ขังไว้ก่อนเนาะ ขังไว้ก่อน
ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน
ใส่ต้มเป็ดครับใส่ต้มไม่ใหญ่ โอ้ลุงเนี่ยก็ไม่ได้หาปลาไหลนานแล้วนะเนี่ย ว่าจะไปหารอบปลาไหลก็น้ำมันขุ่นอย่างที่บอกอะเดี๋ยวถ้า มองเห็นรูลุงเนี่ยจะไปหารอบปลาไหลให้ดูบ้างไงเนาะแต่ตอนเนี้ย ดักตุ้ม ให้ดูละโอ้ ลุงเนี่ยกำลังดักครั้งแรกหรือเปล่าลูก
ครั้งแรก
จำไม่ได้เนาะนานมากตุ้มก็มีห้าแกนห้าแกนหรือห้าใบนั่นแหละ อืม แค่นอนก็ลำนะ
หวัง
อืม มันก็บอกพอเพชร
หนอสด
บอกพอเพชรจะได้แล้วนี่ โอ้ เมื่อวานไปลงคลิป <laughs> ลำ เนี่ยแกงสดๆแบบนี้อร่อยนะอร่อยครับ
หน่อสดอ่ะ
แต่บางน้ำแกงเหมือนเหมือนไผ่นะแกงเหมือนเหมือนใคร
สูตรใครสูตรมันเนาะ
อืม บางคนก็ใส่อะไร ใบนาง
เรนาง
ใบนางแล้วก็ ข้าวเบื่อ อะไรไม่รู้ใส่เยอะแยะเลย ชอบใครชอบมัน ตอนนั้นก็ใส่กะปิอยู่นะเนี่ยตอนตำพริกอ่ะ
พี่ลืมบอก
ลืมบอกลืมลืมใส่ตอนที่ตำพริก
ใส่กะปิหน่อยนึง
โอ้ไอ้หนวนี่ลำมันหวาน นอไม่ขมครับนอไม่ขมนอไม่ขม ปะนางต้มหวานเลยนะต้มแล้วก็ไม่เอาน้ำทิ้งอ่ะ
น้ำเดียวเลย
มันหวานเนื้อปลาละมั้งเนาะ หวานเนื้อปลาสดนั่นเนี่ย มีแล้วก็ปลาหมูดึงแล้วก็
ตัวเดียว
หมดแล้วก็ อีกครั้งไม่มีแล้วเนาะ
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เหลือตัวหนึ่งตัวเล็ก ที่ได้มาวันนั้นอ่ะตัวเล็ก มามากินหมูเนี่ย กินด้วยกันเอาเจอปนานแล้วเนาะ นานๆเจอกันทีปนานไม่เคยว่าง ที่บอกแล้วไม่เคยว่าง ต่างคนต่างมีเวลาไม่ตรงกันอ่ะช่วงที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยสบายโอ้โหนานเลย ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็ ไปปักเบ็ดไหมศาลภูมิคู่ เสียงหายอีก ฝนมาตกโอ้วันนี้ทำไมตกแล้วมั้งเนาะนะ
หายละ
แดดออกละ
มีแดดแล้ว
แดดออกละ กินข้าวเช้านั่นเนี่ย <laughs> กี่โมงก็ไม่รู้ แปดโมงกว่าแล้วครับประมาณนี้ กินอิ่มกินหนำ
ตำ
ไข่ก็อือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน แกงหน่อมันลำอ่ะ ลำเด็ดแตะ ช้อนรู้เรียกกับหมันเหมือนกันนะหมันปลา <laughs> หมันปลาหมันปลา ลำเด็ดแตะ ออกมาดึงครับเนี่ยเนี่ยกินเนาะ นางยังเลย เนี่ยกินข้าวเร็วเนาะกินข้าวเร็ว อืม มันลำมันลำ เอา เดี๋ยวนี้ไปคลิปไปตรงนี้ก่อนนะมันจะนานไปเนาะ ตรงนี้ก็ ไปดักตุ้มทำให้ดูแล้วครับ คลิปหน้ายังไม่รู้จะไปไหนเลยแต่วันนี้ป้านางแกงหน่อให้ดูที่แรกตั้งใจจะทำเมนูปลาไหลป้านางบอกมีหน่อแล้วตั้งใจจะแกงหน่อกันเลยถ่ายหน่อไม้ให้ดูครับถ่ายแกงหน่อไม้ให้ดูไม่ว่ากันนะ <laughs> อร่อยครับอร่อยครับเจ๋งเป้งเลยเจ๋งเป้งเลยอร่อยอร่อย
อะไรมันได้มาใหม่มันต้องขังไว้ก่อน
อืมต้องขังไว้ก่อน ถ้าเราเอาต้มเป็ดต้องขังไว้ก่อนนะทำไมขังเนี่ยยุ่งเลยเรากินไส้มันไม่ได้หรอกต้องขังไว้ก่อนเอา ปิดคลิปครับปิดคลิปขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปลุงเน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้เน่กับนางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เน่กับนางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกอีกละ <laughs> แกงหน่อไม้กับไข่หางหางต้ม <laughs> ลำแต่แต่เจ๊งเป้ง <laughs> กินต่อกินต่อโอ้โหลำ อืม ใช้มือแล้วเนี่ยนะใช้มือหยิบแล้ว <laughs> มันย่ำมันย่ำ